สวัสดีครับฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับเลี้ยงไก่ไว้ชนเลี้ยงอ้นไว้ขาย ครับ อ้นตัวนี้นะครับเป็นเพศ เมียนะครับ ก็ คนที่เขาเอามาให้ก็อายุ ก็เขาบอกอายุประมาณ เกือบเกือบปีนะครับ นะครับเขาก็ซื้อมาตั้งแต่เดือนมกรานะครับ เขาบอกว่านะครับเขาผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเอามาจากไหนนะครับเขาบอกว่าลูกเขาเอามาให้ นะครับตั้งแต่เล็กๆนะครับให้ แม่เลี้ยงนะครับ นะครับก็แม่ก็อายุก็หลายเลยครับก็เลี้ยงไม่เป็นนะครับเลี้ยงไว้จนนะครับนี่ก็อายุก็เท่า ก็เกือบปีนะครับ ก็ตัวเท่าตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่สีสวย นะครับจะเป็นสีแดง นะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตอนที่ผมมาเนี่ยผมก็มาเลี้ยงได้สัก นี่ก็ประมาณได้สัก เกือบเกือบครึ่งเดือนนะครับตอนมาแรก ก็จับไม่ได้เลยนะครับจับไม่ได้ขู่ น้ำหนักตอนช่วงนั้นก็อยู่สองโลสี่ นะครับ สีสวยครับสีเข้มนะครับตอนนี้ก็ยังตื่นๆอยู่นะครับ จับพอได้นะครับ สีสวยมากนะครับตัวนี้นะครับว่าจะทำไว้ทำพันธุ์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับว่า อ้นตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ นะครับตอนแรกสองโลสี่นะครับ ครับแล้วผมจะจับชั่งให้ดูนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็สองโลแปดนะครับ เพิ่มไปสี่ขีดเลยนะครับ นะครับ ก็ผสมพันธุ์แล้ว นะครับผสมพันธุ์แล้วว่าจะติดไม่ติดนะครับ นะครับ ผสมพันธุ์กับ นะผมจะให้ดูตัวผู้นะครับว่าตัวไหนนะครับ ครับพ่อพันธุ์นี้ก็จับมาขึ้นมานะครับที่ตัวนี้นะครับ ครับพ่อพันธุ์ นะครับพ่อพันธุ์นี้ตัวนี้จะใหญ่กว่า ตัวนู้นนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นลูกครึ่งนะครับจาก อ้นใต้นะครับอ้นใต้มาผสมกับอ้นไทยเรานะครับอ้นภาคกลางนะครับตัวผู้ตัวนี้ ที่ลงผมลงคลิปไปแล้วนะครับ เอามาผสมกับ อ้นตัวนี้นะครับอ้นตัวแดงตัวนี้นะครับ อ้นตัวนี้ก็น้ำหนักมาสี่โลนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับ นะครับประมาณสี่โลนะครับ ก็ ก็ช่วยฝากติดตามด้วยนะครับอ้นคู่นี้ว่าลูกมันลูกนะครับจะเป็นสีอะไร นะครับ จะเป็นสีแดงหรือเป็นสีดำคอยดูนะครับโอ้โอ้มันสีน้ำตาลนะครับ สวยมากนะครับช่วยฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ